สวัสดีครับ ศูนย์ติดตั้งฟิล์มโดยตรง world film นะครับ กับผลงานชิ้น masterpiece นะครับ กับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera นะครับ ต้องขอบคุณเฮียป้อร้านไทยยางยนต์นะครับ ที่ไว้วางใจร้าน world film นะครับ ให้ติดตั้งฟิล์มกรองแสง กับรถคันงามนะครับ คันนี้ ราคาแพงนะครับ ก็เลยจัดเต็มเลยนะครับ ใช้ฟิล์ม Safety Shield นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิก safety นะครับ ด้านหน้าก็ใช้เป็นตัวเซรามิก safety ใสนะครับ สามสิบ ด้านหลังก็จะเป็นเบอร์เข้มนะครับ พอติดตั้งเสร็จก็ดูสวยงามมันผลับนะครับ สมกับเป็นฟิล์มเซรามิกพรีเมียมนะครับ แล้วก็เป็น safety ด้วยครับ เป็นสุดยอดแห่งฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มนิรภัยป้องกันการกระแทกได้นะครับ แล้วก็กันความร้อนกันอินฟราเรดได้สูงนะครับ ผลงานออกมารถก็ดูสวยงามมากนะครับ เงาแวววาว สมฐานะกับรถนะครับ เวิร์นฟิล์มศูนย์ติดตั้งฟิล์มโดยเฉพาะนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญโดยตรง